สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผม โอเค ผม ลืมเปิดไฟนะ โอเค สิ่งที่ผมจะทำอยู่นี้นะคือการตัดเอา คลิปเสียงนะฮะที่อยู่ใน OBS เนาะ เพราะว่าเราลองใช้กล้องบันทึกแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยลองปรับนะฮะเราเอาเสียงจาก OBS นะฮะ แล้วก็เอาภาพจาก คาเมล่าข้างนอกนะฮะ ลองดูซิว่ามันจะ work ไหมนะฮะ ถ้าไม่ work ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คงจะต้องหา วิธีการแก้ปัญหาต่อไปนะครับ โอเค แต่ว่าเสียงเนี่ยได้นะฮะ แต่ว่ากล้องเนี่ย กล้องตัดไปนะฮะ แสดงว่าพับไม่ได้เหรอ ต้องเปิดอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ถ้างั้นมันพับไม่ได้นะ มันคงจะต้องเป็นการเปิดแล้วก็บันทึกหน้าจออย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ เราเอาเท่าที่เราทำได้นะฮะ โอเคครับ วันนี้หยิบหัวข้อหนึ่งนะมาคุยกับเพื่อนนะ วันนี้ผมขอตั้ง ชื่อคลิปนะฮะ หรือว่าหัวข้อนี้ว่า แผนการสมคบคิดนะฮะของกลุ่มอภิมหาเศรษฐีแล้วกันเนาะ ชื่ออาจจะดูเบอร์นิดนึง แต่ว่า มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่นะฮะ เพราะว่า ผมก็หยิบมาจากหนังสือเล่มนี้เหมือนเดิมนะฮะ ขายหนังสือเก่งนะช่วงนี้หยิบมาจากเล่มนี้นะ เพื่อนๆที่สนใจก็หาซื้อมาอ่านได้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะปัก ตะกร้าไว้ให้นะครับ หน้าที่จะหยิบมาพูดคุยเนี่ยอยู่ที่ หน้าที่ 261 นะฮะ คือหน้านี้เนาะ มันจะเป็นหัวข้อที่พูดถึงว่า มันเป็นแผนการที่วางไว้หรือเปล่านะฮะ ก็คือหัวข้อนี้แหละเนาะ ผมก็ลองถามดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิดแบบนี้ถูกไหมนะฮะ ก็คือการคิดว่า มันมีแผนสมคบคิดนะครับว่าในโลกใบนี้มันมีคนที่ มีเงินเยอะๆนะฮะ มีเงินมากๆ แล้วก็สามารถควบคุมโลกทั้งใบได้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะ คนที่เขียนหนังสือนี้แกก็บอกว่าไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็น่าจะมีส่วนแหละนะฮะ ล่าสุดเพิ่งฟัง จากรายการของ ไทยรัฐนะครับที่พี่เผือกเป็นพิธีกรนะ I want to believe อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะฮะ แกบอกว่าที่คุยกับ เฮียวิทย์สิทธิเวคินนะ ดร.วิทย์ของเรานั่นเอง ตระกูลที่รวยมากๆนะครับอยู่บนโลกนี้ก็อย่างเช่นตระกูลรถชายใช่ไหมที่เขาหยิบมาพูดคุยกันในคลิปนั้นนะมีตระกูลล็อกกี้เฟลเลอร์แล้วก็ มอร์แกนนะครับอันนี้ก็คือเป็นคนที่มีเงินนะเป็นตระกูลที่มีตังค์แล้วก็ทำธุรกรรมทางการเงินมาตั้งแต่ ยุคสมัยไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะคือนานมากๆนะครับเอาเป็นว่าเราก็ รู้จักไว้ประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะหยิบมาชวนเพื่อนๆคุยในวันนี้นะก็คือ เรารู้แล้วว่าโอเคมันมีเงิน4ด้านนะก็คือทางฝั่งของ E ทางฝั่งของ S ทางฝั่งของ B ทางฝั่งของ I E ก็คือลูกจ้างนะครับ S ก็คือเจ้าของกิจการขนาดเล็กหรือว่าอาชีพอิสระนะครับส่วน B เนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ ส่วน I เนี่ยก็จะเป็นนักลงทุนเนาะเขาพยายามทำให้เราเห็นว่า สำหรับแนวคิดแบบนี้นะฮะมันคืออะไรกันก็เลยหยิบมาพูดคุยกันเพื่อนในวันนี้นะ ถ้าจะให้วิเคราะห์นะฮะแผนการสมคบคิด ของกลุ่มอภิมหาเศรษฐีนะฮะหนึ่งก็คือการที่ มีคนควบคุมระบบการเงินของโลกจริงหรือไม่นะฮะ ก็มีตระกูลที่ทรงอิทธิพลอยู่แล้วนะอย่างเช่นที่ผมพูดไปตะกี้เนาะไม่ว่าจะเป็นตระกูลรอธไชลด์ตระกูลล็อกกี้เฟลเลอร์นะฮะแล้วก็ ตระกูลมอร์แกนนะครับซึ่ง เขาเคยมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจโลกนะฮะอย่างที่เราเคยฟังในคลิปนั้นไปเนาะคลิปที่ พี่เผือกแกถามนะครับว่า เขาเป็นมายังไงนะฮะตระกูลนี้อย่างตระกูลรอธไชลด์เนี่ย จุดแรกเริ่มต้นก็เกิดขึ้นมาจากคนคนหนึ่งนะจากนั้นก็แตกสายออกไปเป็น5สายจากนั้นก็ยุบลงมาเหลือ2สายสุดท้ายก็เหลือแค่สายเดียวนะฮะมันคือการเปลี่ยนแปลงนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ระบบการเงินโลกเนี่ยก็ถูก ออกแบบโดยคนที่ เข้าใจมันนะฮะและก็แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ในเกมเดียวกัน อย่างไรก็ตามครับการกล่าวว่า กลุ่มคน ไม่กี่คนที่สามารถควบคุมโลกได้ทั้งหมดนะก็จะเป็นการมองโลกแบบสุดโต่งเกินไปเนาะซึ่งมันก็น่าจะมีแหละแต่ว่ามันก็ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะมีจริงหรือเปล่าหรือไม่มีจริงเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าคนในฝั่งขวาครับ มองเห็น ได้ชัดเจนว่าคนในฝั่งซ้ายเนี่ยกำลังจะคิดอะไร ทำอะไรอันนี้มันจริงหรือไม่นะคนในฝั่งขวาก็คือคนที่อยู่ฝั่งของเจ้าของธุรกิจแล้วก็นักลงทุนนะฮะส่วนคนที่อยู่ในฝั่งซ้ายก็คือฝั่งของการเป็นลูกจ้างแล้วก็คนที่เป็น เจ้าของกิจการขนาดเล็กนะครับหรือว่าคนที่เป็น ทำงานเป็นอาชีพอิสระนะฮะ ก็เลยว่าใช่นี่แหละคือจุดที่สำคัญมากเพราะว่าระบบเศรษฐกิจเนี่ยถูกออกแบบมาโดยคนที่มีอำนาจทางการเงินนะฮะ คนที่อยู่ฝั่งขวานะครับก็คือฝั่งของ B และ I เนี่ยก็มีข้อมูลนะมีเครื่องมือแล้วก็มีเครือข่ายที่ กว้างขวางกว่าคนฝั่งซ้ายเนาะซึ่งก็เป็นคนที่ ทำมาหากินปกตินะฮะ คนที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะถูกฝึกมาให้ทำงานเพื่อเงินนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ที่ทางฝั่งขวาเนี่ยถูกให้ใช้เงินในการทำงานแทนเขาจะต่างกันแค่นี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราสามารถ กระโดดข้ามได้นะครับจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาได้ แต่จังหวะที่กำลังจะกระโดดข้ามเนี่ยมันมี จังหวะและเวลาอยู่นะที่เราต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปไม่ใช่ว่าโอเคเราจะออกจากคนฝั่งซ้ายแล้วไปอยู่ฝั่งขวาเลยนะ มันมีจังหวะอยู่นะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับได้นะครับ คราวนี้เรามา สังเคราะห์แนวคิดนี้กันนะว่า มันเป็นแผนการหรือว่าเป็นเพียงกติกาของเกมเนาะ ถ้าเรามองว่ามันเป็นแผนการสมคบคิดนะฮะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ เหมือนกับว่าเราเนี่ย ถูกควบคุม และก็ไม่มีทางเลือกนะฮะแต่ถ้ามองเป็น เกมเศรษฐกิจที่มีกติกานะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้และก็เล่นตามกติกาเหล่านั้นได้นะครับ ความเหลื่อมล้ำทางการเงินก็เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะมีแผนลับนะครับแต่ว่าเพราะว่าคนบางกลุ่มนั้นเข้าใจกฎของเกมนี้ดีกว่าคนอื่นนะก็แน่นอนอยู่แล้วว่าใครที่เข้าใจกติกานะครับของ เกมทางการเงินเนี่ยก็จะได้เปรียบนะฮะแล้วก็ได้เปรียบมากๆด้วยเนาะ น่าจะกระตุกนิดนึงใช่ไหมฮะอ่ะไม่เป็นไร <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ โอเคเราจะค่อยๆแก้ไปเนาะ คราวนี้ เรามาดูทางออกนะฮะสำหรับคนที่อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ คนที่เป็นฝั่ง S แล้วก็ E นะฮะคือ E แล้วก็ S ลูกจ้างแล้วก็คนที่ทำงานอิสระนะครับว่าจะทำยังไงเราถึงจะไปอยู่ฝั่งขวาได้เนาะ ก็คือ1ครับ เรียนรู้เรื่องการเงินให้มากขึ้นนะฮะเปลี่ยนจาก วิธีคิดเนาะเป็นการทำงานแลกเงินเนี่ยไปเป็นการให้เงินเนี่ยทำงานให้กับเรานะครับ อันที่2ก็คือเริ่มลงทุนให้เร็วที่สุดเนาะ ถ้าบอกว่าเริ่มลงทุนให้เร็วที่สุดเนี่ย จะลงทุนแบบไม่มีความรู้เลยก็ไม่ได้เนาะเราต้องเก็บออมก่อนนะ เก็บออมเนาะทำมาหาเงินทำมาหาเก็บนะฮะ เก็บได้สักแป๊บหนึ่งเงินที่เราเก็บมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเนาะพอมันใหญ่ขึ้นปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าโอเคเราจะจัดการกับเงินก้อนนี้ยังไงดีเนี่ยมันก็จะมีการจัดสรรว่า อันนี้คือเป็นเงินที่เราจัดไว้เตรียมไว้สำหรับ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาในชีวิตนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งส่วนนี้เราจัดสรรไว้ไปลงทุนนะฮะเพื่อต่อยอดไปในอนาคตเนาะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยต้องรีบลงทุนให้เร็วนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ ควรจะมีความรู้ก่อนนะ ฮะไม่ใช่เอะอะก็ซื้อทุกอย่างนะไม่เอา นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในหุ้นนะไม่ว่าจะเป็น ลงทุนในกองทุนรวมนะครับหรือว่าอสังหาริมทรัพย์หรือว่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากประสบการณ์ความรู้ของเราทั้งนั้นแหละนะครับก่อนที่จะ วางเงินลงไปนะฮะ เราก็ควรจะต้องวางใจด้วยนะครับอย่า ทำถ้ายังไม่มั่นใจนะอย่าเพิ่งลงทุนดีกว่านะถ้ายังไม่มั่นใจเก็บเงินเอาไว้ก่อนก็ได้นะมันไม่บูดหรอกครับหุ้นมันยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นแหละนะ แต่ในขณะเดียวกันเราควรจะศึกษาทำความเข้าใจก่อนเนาะ และก็อันที่3ครับคือการสร้าง กระแสเงินสดนะฮะก็คือ แทนที่จะพึ่งพารายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียวนะฮะเราควรที่จะ มองหารายได้จากช่องทางอื่นๆด้วยนะฮะในขณะเดียวกันเอง ก็ไม่ควรจะยึดติดว่าฉันเรียนจบอันนี้มาฉันก็ต้องทำงานอันนี้สิไม่เอานะควรจะมองว่าเราควรจะ มีเวลานะฮะไป ศึกษาหาความรู้ เวลาที่เราว่างช่องไหนบ้างนะเราเอาหมดเลยนะเก็บให้หมดนะฮะเพื่อที่จะ เป็นการหว่านเมล็ดนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะโตวันไหนแต่ว่าอย่างน้อยเราได้หว่านออกไป เราได้ทำลงไป นะครับ และข้อที่4ก็คือการสร้างเครือข่ายนะกับคนที่อยู่ฝั่งขวาเนาะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะที่ผมนั้นไปคุยกับเจ้าของกิจการนะครับ สิ่งที่เขาคิดกับสิ่งที่คนที่ทำงานเป็นลูกจ้างคิดมันเหมือนคนละโลกกันเลยครับ ทั้งฝั่งของลูกจ้างจะคิดว่า ต้องทำงานที่ได้เงินแน่ๆนะครับในขณะเดียวกันคนที่เป็นฝั่งเจ้าของกิจการเนี่ย เขาพยายามวิ่งหางาน นะครับมากกว่าหาเงินเนาะเขาหางานนะเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วงานมันก็คือเงินนั่นแหละนะแต่ว่าเขาพยายามหางานนะหางานให้ได้เยอะที่สุดเดือนนี้ได้งานเท่าไหร่นะแต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นลูกจ้างเนี่ยไม่อยากได้งานแต่อยากได้เงินนะมันดูสวนทางกันยังไงไม่รู้เนาะ คราวนี้เรามาดูว่าแนวคิด ที่เรียกว่ามันไม่ใช่แผนสมคบคิดเนี่ยนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันคือเกมเศรษฐกิจ เนาะ ไอสิ่งที่เราเรียกว่ามันมีไหมคนที่ มีเงินมากๆแล้วก็ควบคุมนะอยู่เบื้องหลัง แผนการเงินนี้อยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แผนสมคบคิดก็ได้นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นเกม ของเศรษฐกิจนะที่ คนที่เข้าใจกติกานะมากกว่าคนอื่นเท่านั้นถึงจะอยู่รอดเนาะ แทนที่จะกังวลว่าใครจะควบคุมระบบนะควรจะหาวิธีที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเพื่อที่จะเล่นในเกมการเงินนี้ให้ชนะให้ได้นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้นฝั่งซ้ายนะว่าคุณจะกระโดดมาไม่ได้นะคุณห้ามกระโดดมาฝั่งนี้นะไม่ ฝั่งซ้าย ต่างหากครับที่ต้องศึกษาเรียนรู้นะทำความเข้าใจเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะไปอยู่จากฝั่งซ้ายไปเป็นฝั่งขวาเนาะแต่ในขณะเดียวกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหน ก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะรวยที่จะจนได้หมดเลยนะ ทางที่ดีนั้นผมว่าเก็บให้ครบทุกช่องเลยนะฮะเอาให้หมดนะฮะไม่ต้องไปแยกหรอกว่าฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้นะฮะ เอาให้หมดเก็บให้หมดนะฮะ ถ้า เราคิดว่าเราอยากจะมั่งคั่งเนาะผมว่า ยังไงความรู้สึกที่ เรากำลังใช้ชีวิตอยู่เนี่ยนะแล้วอยู่ๆก็มีเงินโอนเข้ามานะฮะทำงานอยู่สักแป๊บหนึ่งอ่ะมีคนโอนตังเข้ามาทำงานอยู่สักแป๊บหนึ่งมีค่าลิขสิทธิ์อันนี้นะครับจาก สินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์บริการนี้ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อ3เดือนนะครับหรืออาจจะเป็น5เดือน1ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วเนี่ยมันทำเงินอยู่นะ โอ้นี่มันเป็นความรู้สึกที่โคตรจะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากๆเลยนะ จริงอยู่ว่าการทำงานประจำนะครับหรือว่าการทำงานที่ เอาแรงเอาเวลาไปแลกเนี่ยมันมีคุณค่าแต่ในขณะเดียวกันเราก็อย่าลืมว่า โอ้ชีวิตคนเรามันก็เหนื่อยเป็นนะเราก็อยากจะพักบ้างนะ รายได้จากนี่แหละครับจากทรัพย์สินที่เราสร้างไว้นะครับ เมื่อนานมาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเมื่อ5ปีที่แล้วนี่แหละ มันจะเป็นตัวที่มาช่วยนะทำให้เราสามารถพักสามารถผ่อนแรงได้ โดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังกับรายได้จากช่องทางใดช่องทางหนึ่งเนาะ ผมว่าอันนี้นะเป็นการที่1กระจายความเสี่ยงนะ2เราไม่ค่อยจะภาวะพะวงกับ ช่องทางใดช่องทางหนึ่งมากเท่าไหร่เพราะว่า ต่อให้ช่องทางนี้ยังขาดหายไปนะ เราก็ยังมีอีก3ช่องนะที่มันยังทำเงินอยู่ นะฮะในขณะเดียวกัน เราก็ยังสร้างทรัพย์สินอื่นๆขึ้นมาได้อีกเนาะมันไม่ได้จบแค่ เฮ้ย คุณมีเวลาทำแค่ทรัพย์สินได้แค่ช่องทางเดียวเองเหรอมันไม่ใช่นะฮะ ในขณะเดียวกันเราสามารถสร้างทรัพย์สินจากช่องทางอื่นๆได้ เนาะยกตัวอย่างเช่นในกรณีของผมเองเนาะผมเป็น ข้าราชการนะทำงานทุกสิ้นเดือนเราก็มีเงินเดือนใช่ไหม เวลาผมได้เงินเดือนมาผมก็กันเงินส่วนหนึ่งนะไว้กินไว้ใช้เนาะเงินอีกส่วนหนึ่งผมก็กันไปลงทุนต่อนะ ซื้อหุ้นกับสหกรณ์ลงทุนกับกบข.นะครับ ฝากเงินกับอทบนะสิ้นปีมาผมก็ได้ปันผลจาก สิ่งเหล่านี้นะฮะ ในขณะเดียวกันผมก็ เอาเวลาว่างที่ผมมีเนี่ยนะฮะมาสร้างธุรกิจเนาะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะแล้วก็จะมีค่าโฆษณาจากคลิปวิดีโอจาก YouTube นะฮะ เนี่ยทั้งหมดนี้มันก็คือการค่อยๆสร้างค่อยๆทำนะครับ มันไม่สามารถที่จะดีดนิ้วแล้วก็เรา มั่งคั่งร่ำรวยเลยนะมันค่อยๆสร้างค่อยๆทำนะ ระหว่างทางเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเยอะแยะมากมายแหละที่มันเกิดขึ้นมีโอกาสที่เราจะทำเงินไม่ได้นะครับงานที่เราสร้างขึ้นมามันทำเงินไม่ได้สักแดงเดียวก็มี บางงานบางคลิปมีคนดูเยอะอย่างเงี้ยเราก็ดีใจ บางโปรเจกต์บางอย่างที่เราทำขึ้นมาอันนี้ทำเงินไม่ได้นะฮะก็มีแต่ว่ามันคือประสบการณ์นะที่เราได้ค่อยๆได้เรียนรู้ค่อยๆได้สั่งสม พอวันหนึ่งแล้ว มันถึงจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องเลือกว่าเราอยากจะทำงาน เป็นลูกจ้างก็ได้นะหรือว่าเราอยากจะ มีกิจการเป็นของตัวเองก็ได้ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่เรามีเนี่ย มันมากพอที่จะจัดการกับ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะวนลูปเหมือนเดิมอะนะฮะประวัติศาสตร์มันไม่ซ้ำรอยแบบว่าเหมือนเดิมเป๊ะๆแต่ว่ามันจะมีเค้าโครง อันเดิมที่เราจะต้องเจอ และในขณะเดียวกันเอง พอเราเจอแล้วนะฮะเราก็รู้จักว่าโอเคมัน มีการแก้มันมีวิธีแก้มันมีทางไปต่ออยู่ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ฝึกตรงนี้เลยนะไม่ได้เตรียม แผนการรับมือกับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยวิกฤตที่มันจะเกิดขึ้นเลยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือถ้าเราเจอวิกฤตหนึ่งซัดเข้าไปตุ้มนะเราก็จะเจ๊งไปในทันทีแต่ในขณะเดียวกัน เราค่อยๆสร้างนะพื้นฐานให้มันมั่นคงก่อนเนาะ ขนาดคุณทำบ้านคุณยังตอกเสาเข็มเลยอะนะฮะ แล้ว การสร้างธุรกิจการทำธุรกิจล่ะนะฮะมันจะไม่ต้องอาศัยพื้นฐานจะไม่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถเชียวหรือนะฮะมันก็ต้องนี่แหละ หนึ่งควบคุมตัวเองให้ได้นะสองอารมณ์ก็ต้องควบคุมให้ได้นะฮะ เพราะว่า ไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรก็ช่างครับถ้าเราควบคุมตัวเองได้ผมว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีสติแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะมันไม่สามารถดีดนิ้วแล้วทุกอย่างมันจะหายไปเลยเนาะมันก็ค่อยๆแก้ทีละเปราะทีละเปราะไปนะครับ การที่เราได้เปิดใจนะให้กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้นะแล้วก็ศึกษา หาความรู้ซะนะครับหาเงิน ให้ ได้ จากหลากหลายช่องทางนะครับซึ่งทุกวันนี้มันก็มีอินเทอร์เน็ตที่พร้อมที่จะช่วยเพื่อนๆนะฮะแทบจะฟรีกันเลยทีเดียวเนาะไม่จำเป็นว่า เราจะต้องไปล้มไปผิดไปพลาดก่อนมีคนที่เขาผิดเขาพลาดมาก่อนเราแล้วเขาก็พร้อมที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าผมทำอย่างนี้แล้วมันผิดพลาดนะ ผมทำงานเก็บเงิน แล้วสักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมก็ถูกออกให้งานในขณะเดียวกันผมก็ยังมีเงินเก็บเงินออมสำรองที่ พอที่จะดูแลตัวเองได้ ในขณะเดียวกันผมก็ยังหางานใหม่ มาทำนะซึ่งแน่นอนว่ารายได้มันอาจจะไม่ได้เท่าเดิมกับงานที่ผมเคยทำแต่ในขณะเดียวกันมันทำให้ชีวิตผมเนี่ยค่อยๆขับค่อยๆเคลื่อนไปได้ เนาะมันเป็นการคิดแบบนี้ครับมันเป็นการคิดที่ไม่ใช่ว่าอ้าว ตกงานแล้วตายนะยังไงก็ตายแน่นอนไม่เอานะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำอะไรเราค่อยๆคิดค่อยๆเผื่อไว้ตลอดนะว่า มันมีเรื่องร้ายๆที่มันจะเกิดขึ้นตลอดนะ แล้วเราก็ พอเราเจอกับวิกฤตแล้วเรามีแผนมีอะไรที่มันเตรียมพร้อมนะ มันจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะทำการงานใดเนาะผมว่า แผนการสำคัญนะครับแล้วก็อย่าลืมวางแผน สำหรับ เวลาที่มันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางด้วยนะครับผมว่ามันพร้อมจะเกิดหมดแหละอะไรก็ตามนะ วิกฤตที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมาประวัติศาสตร์เราก็เคยเห็นแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง10 ปีมีครั้งหนึ่งก็มีนะ100 ปีมีครั้งหนึ่งก็มี5 ปีมีครั้งหนึ่งก็มีนะ มันเกิดได้หมดเลยเพราะฉะนั้น เวลาเจอเรื่องดีๆอะไรก็พยายามคิดถึงสิ่งที่มัน เป็นเรื่องร้ายๆบ้างก็ดีนะมันก็จะค่อยๆกันไม่ให้ชีวิตของเราเนี่ยตกต่ำไปกว่าเดิมเนาะ ผมมองว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนี่แหละครับประสบการณ์นะที่ เราเจอเนาะยิ่งเราเจอ วิกฤต เยอะขนาดไหนนะมันก็เหมือนกับเป็นตัวมาเสริมความแข็งแกร่งนะครับให้กับตัวเรา นะ สุดท้ายแล้ว ธรรมชาติจะค่อยๆสกัดนะฮะ ก็จะมีแค่ตัวจริงเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้ไม่ว่าจะเป็นด้าน E ไม่ว่าจะเป็นด้าน S ไม่ว่าจะเป็นด้าน B ไม่ว่าจะเป็นด้าน I อย่างที่โค้ชหนุ่มพูดจริงๆถ้าเราลองคิดตามนะ ฮะ ถ้าเป็นแค่มือสมัครเล่นนะฮะหรือว่าแมงเม่านะฮะ สักแป๊บหนึ่งก็จะโดนโละฟึบหายไปนะแต่ว่า ถ้าเป็นแมงเม่าเลเวล99นะฮะหรือว่าแมงเม่าเลเวลที่มันตันแล้วอะ เอาตัวรอดได้นะทุกสภาวะการจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะเหมือนกับว่า เกมเขาออกแบบเป็นอย่างนี้ครับเราไม่มีทางที่จะ หลบจะหลีกไปจากนี้ได้เลยอ่ะเขาคิดมาแบบนี้นะแล้วคนที่เข้าใจคนที่รู้ก็ได้เปรียบไปคนที่ไม่รู้ก็เสียเปรียบไปนะครับก็ ต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะครับในขณะเดียวกันเอง คนที่เขาเข้าใจเขาก็จะโอเค นะฮะ สามารถพักสามารถปล่อยสามารถวางได้ในขณะเดียวกันคนที่ ไม่รู้เรื่องนะฮะก็ยังต้องต่อสู้กับชีวิตนะดิ้นรนต่อไป และ ทิ้งท้ายไว้นะก็คือทั้งหมดมันสามารถ สร้างรายได้ให้เราได้นะจนถึงขั้นมั่งคั่งร่ำรวยได้นะครับ ทั้ง4ช่องเลยเนาะเป็นลูกจ้างก็สามารถเอาเวลาว่างที่มีนะไปลงทุนไปต่อยอดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในเวลาที่เรามีเนาะ เป็นพนักงาน อาชีพนะฮะอิสระนะทำงานอิสระนะครับหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็สามารถมั่งคั่งได้เหมือนกันเนาะ เป็นเจ้าของธุรกิจก็มั่งคั่งได้เป็นนักลงทุนก็มั่งคั่งได้นะเหมือนกับว่าทุกอาชีพมันรวยได้หมดเลย โค้ชหนุ่มแกก็บอกว่ามันรวยได้หมดเลยนะ และในขณะเดียวกันทุกอาชีพก็จนได้หมดเหมือนกันนะมันไม่มีอะไรที่จะ ต้องทำอันนี้เท่านั้นนะมันถึงจะอยู่รอดนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันพร้อมที่จะพลิก นะไม่อย่างนั้นอย่างตระกูลเนี่ยที่ผมเพิ่งหยิบมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังเนี่ยนะตระกูลลอตชายเนี่ยนะอย่างที่ พี่เผือกกับ ดร.วิทย์เนี่ย แกมาหยิบมาพูดกัน จากกำเนิดมาจากคนหนึ่งนะครับจากนั้นก็แตกสายออกมาเป็น5สายใช่ไหมฮะจากนั้น5สายนี้ก็จะหายไป3นะฮะสายตระกูลหายไป3หายไป3สายจะเหลือแค่2สายจากนั้นก็จะหายไปอีก1สายแล้วก็จะเหลือแค่สายเดียว พอโลกมันเปลี่ยนนะทุกอย่างมันก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นวัฏจักรเป็นวงจรมันไม่มีจบไม่มีสิ้นครับมันจะเวียนอย่างเงี้ย ตอนนี้เศรษฐกิจแย่นะครับเศรษฐกิจแย่ครับเราก็อยู่แบบเศรษฐกิจแย่นะสักแป๊บหนึ่งตอนนี้เศรษฐกิจกลับมาทรงตัวแล้วครับ ทรงตัว เศรษฐกิจก็ฟื้นขึ้นมานิดนึงนะตอนนี้เศรษฐกิจดีมากเลยครับโอ้ดีมากๆเลยครับผม แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยฮะจากนั้นก็จากดีมากๆก็ตอนนี้เศรษฐกิจแย่นะครับก็อย่างที่เราเห็น ถ้าเราเข้าใจแล้วก็มองภาพกว้างๆได้นะฮะ ซึ่งประวัติศาสตร์ก็ฉายภาพนั้นอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราสังเกต เราก็จะเห็นว่ามันคือวัฏจักร ที่มันหมุนวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้เด็กเกิดน้อยใช่ไหมคนตายเยอะ สักแป๊บหนึ่งก็ตอนนี้คนเกิดเยอะนะครับ คนตายน้อยนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งมันไม่ใช่เพิ่งมาเป็นเมื่อวานนี้นะมันเป็นมาตั้งนานแล้วนะ มันจะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ท้ายที่สุดก็มีแต่แค่คนที่เข้าใจเท่านั้นแหละที่จะอยู่รอดเนาะคนที่ ยังไม่รู้จักยังไม่เข้าใจก็ศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจนะครับก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง สะสมความรู้ประสบการณ์นะครับจากนั้นก็ สนุก กับชีวิต เนาะผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องดีเท่านั้นเลย นะครับ มีอะไรให้เรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับบนโลกใบนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำอันนี้แล้วก็ต้องทำอันนี้เท่านั้นนะครับ ผมว่าหันไป ทำอย่างอื่นบ้างก็ดีเหมือนกัน มีหลายอย่างนะที่น่าสนใจแล้วก็น่าสนุกนะไม่จำเป็นที่จะต้อง ฉันเรียนจบอันนี้มาแล้วฉันจะต้องทำงานนี้เท่านั้นนะไม่จำเป็นเลยนะฮะผมว่า มีตั้งหลายงานนะที่สนุกนะแล้วก็น่าเรียนน่ารู้น่าศึกษาแล้วก็สามารถบิดเอามาเป็นอาชีพได้อีกนะฮะ ทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้สบายๆเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมนะเราลองเอาเสียงจาก OBS นะครับซึ่งมันตัดเสียงรบกวนได้เนาะแล้วผมก็เอาภาพจาก กล้องเว็บแคมนะที่เราเคยใช้อยู่แล้วแต่ว่าพอเอาไปอัด OBS มันกระตุกนะอันนี้ก็น่าจะกระตุกอยู่แหละ เนาะเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหมหรือยังไงนะเดี๋ยวลองดูนะครับผม